สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มา part 2แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนเริ่มหายตกแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดบ้านเพิ่มกันอีก ไปชั้น 2กันเลยค่ะ เสียงเราอาจจะเปลี่ยนไปเยอะแยะเยอะแยะเยอะแล้วเสียงเราเปลี่ยนไปเก่งมากเลยนะคะทุกคน เราจะมาจัดบริเวณนี้ก่อน อยากให้ทุกคนอย่าลืมไปเลยว่าจะมาทำอันนี้อีกอ่ะ
ขึ้นตรงนี้คือแดงกระมังนะไม่เคย
จะวางเตาบาร์บีคิวไปด้วยนะคะทุกคน อากาศดูดีมากเลยอะค่ะ ถ้าใครชอบนะคะก็พิมพ์คำว่าชอบนะคะ ถ้าใครบอกว่าสวยก็พิมพ์คำว่าสวยนะคะ พิมพ์อะไรก็ได้เลยค่ะ
ขึ้นเต็มนะเด็กเป็นสองทาง ยุงเยอะฝนมันตกมันไม่ได้ที่บ้านเราที่อื่นเยอะ ถ้าต้นไม้น้ำไม่จะเปลี่ยนบ่อยนะเติมน้ำทุกวันมันก็เปลี่ยน
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้านะคะ มันจะเหมือนจะไว้แบบตากผ้านะคะ แบบเอาไว้ติด เอาไว้ตากผ้านะ หนูอยากให้มันมีชิงช้าด้วยนะ ทุกคนเดี๋ยว เอาคนเอาไว้ก่อน ตรงนี้จะก่อเป็นโซนสำหรับเด็ก
แบบนั้น
แล้วก็มีโซนล้างมือด้วยนะคะทุกคน ไว้แบบเวลาแบบมือเลอะก็ใช้ ล้างมือได้นะคะทุกคน ล้างประสาททราย
น้องอ้อยก็ซื้อไปสองถุง น้องอ้อยกับไอ้ นี่แม่กับ ไอ้เนี่ย มันไม่ใช่เผือก เป็นชั่วโมง มันก็ไปอ้อมไกลนะ อ้อมไปอ้อมเจเล้งอ่ะ
ก็มีม้าด้วยนะคะ
เห็นไฟฉายย่าอยู่ตรงนั้นแบบเมื่อกี้ย่าอัดไฟ
ไม่อยู่ค่ะไม่เห็น
โต๊ะไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ แล้วก็จะวางอันนี้ไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ปืนฉีดน้ำ
ฮัลโหล อ่า น่าจะตกไปพลอยแล้วอ่ะ
โอ้โห ใครอีกอ่ะ
ไอ้ปุ้ย
นี่มันดึกแล้วนะ ไปไหวเหรอ
ไปพรุ่งนี้เออฝนตก
นี่ฝนมันตกไงลื่นถนนมันลื่น
ฝนตก
รถไฟมันลื่น เนี่ย
เนี่ยก็เพิ่งมาจากโรงพยาบาลคนเนี้ย เป็นคล้ายๆการไข้หวัดปกติอ่ะ แต่มันคันคอไง
มามี
อืม
ยี่
แต่ไปคุณ ฟ้าใสมัน
แม่แอนหนูยังอ่ะ
เป็นคุณเพื่อนว่าหายเหรอ แม่มีมัสมั่น
พ่อ Daddy
อยู่ข้างล่างมันอยู่ต้องกินข้าว
เนี่ยสายฟ้าใส่มันเรียบร้อยแล้วมันขึ้นไปนอนได้อย่างเดียวเลย
พ่อ
อาบน้ำติดฟันแล้วเดี๋ยวขึ้น
พ่อแม่ add หนูยัง add แล้วใช่ไหม add แล้วใช่ไหมพ่อ
เกาบอกไม่รู้มัน
นะฮะ
พ่อ
ลายอยู่แล้วไง
พ่อ พ่อ แม่
อะไร
แม่แอดหนูยัง
รับแล้ว
เย่ เราจะวางนี้ใช่ไหมคะทุกคน
นี่มันเราเดินกลับใช่ไหม
มั้ง
มันไกลถนนมันลื่น เช้าขึ้นรีบไปตั้งแต่เช้า คืนกันมันน่ากลัว มันไม่ใช่รถเก๋งนะนะมันมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้ข้างหน้าก็จะเต็มแล้ว โอเค แล้วก็ทำเป็นแค่นี้นะคะทุกคน ไปชั้นสองกันค่ะ เดี๋ยวค่อยมา
ตัวลูกแม่กินเสร็จแล้ว
ละสิ่งต่อไปก็คือรอหมามีเหรอ
เราจะอันนี้มาแม่จะไปล้างแฝกเที่ยวฟังไว้แล้วคุณก็ล้าง ล้างให้พวกเศษอาหาร
ไปค่ะ
หมูหมูนี่มาเอาเศษอาหารทิ้งหมด
อันนี้จะเป็นห้องนอนของเด็กๆนะคะ อันนี้ชั้นบนเป็นของพี่นะคะ
เออนี่เป็น
นี่ไม่ของน้อง
ขนมหวานเค้ก
ไม่
เอากุ้งไปให้ด้วย มันไม่แช่ไว้ แช่ไว้ก่อนไม่กินอินทผลัมไหม
เออพึ่งเนาะ เสร็จกิจแล้ว แล้วนี่ยังไงเนี่ย
เอ้ยนี่
เราตรงห้องพ่อแม่ดีกว่านะคะ แล้วก็จะมีที่นอนของพี่ นะคะ พี่ต้องมีห้องเป็นของตัวเองแล้วดิ แล้วก็ต่อไป ก็ต้องมาวางของเล่นนะคะ วางของเล่นให้เด็กๆเล่นนะคะ อะไรด้วยไม่ได้ ด้วยความที่เป็นเด็กซุกซนนะ อันนี้จะเป็นแบบ เป็นลูกสาวสองคนเลยนะ เราควรทำเป็นห้องของเล่นดีกว่านะ อันนี้เป็นแบบห้องของเล่นละกันนะคะ ไม่งั้นมันเล็กเกิน นี้เหมาะเป็นห้องของเล่น นี่เหมาะเป็นห้องของเล่นมาก เราจะสร้างห้องของเล่นก่อนละกันนะคะ มีแป้นบาสด้วยเผื่อเด็กๆจะเล่นบาสนะคะ <laughs>
เออ
น่าจะโซนนี้ เย้ พื้นที่ไม่พอ ห้องนี้แหละ เราจะทำให้ห้องนี้นะคะกลายเป็นห้องของเล่นของเด็กๆค่ะ เรียกว่าเป็นบ้านก็เลยก็ได้นะ
ตอนเขาใส่เจ็บตัว
แล้วก็มีชิงช้านะคะทุกคน น่าจะเป็นชิงเร็วมากกว่า อันนี้ก็จะเปิดประตูก่อนนะคะ
ไปอะ
ปิดเน็ตแล้วนะว่าใส
ไปเลย ตกเรื่องก็ ถือกระเป๋านี่ด้วยกระเป๋าแดงแม่ไปด้วย เอาโทรศัพท์มาใส่ นี่ซื้อน้ำยาซักผ้าเป็นน้ำแล้วจะได้ไม่ด่างซื้อมาเป็นลังเลย เราไม่ต้องปรับผ้านุ่มเดี๋ยวมันปรับไปในตัว อ่ะหนูนี่เดี๋ยวมันทับเท้า ไปขึ้นตามพ่อไปเลยย่าเดี๋ยวต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไป เนี่ยไฟฉายมาตั้งให้ย่าให้แม่เขา เนี่ย ย่าจะลืมไอ้นั่นละไอ้ยากันยุง
รอค่ะ เดี๋ยวนั่งรอตรงบันไดนะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยววางบ้านตรงนี้ดีกว่า เปลี่ยนไฮบรินดีกว่า
สาย
อะไรคะ
เออแม่นึกว่าหนูขึ้นไปแล้ว
ตอนนี้นะคะ ก็จะเริ่มจะเสร็จแล้ว
ไปแม่กำลังมา
ตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วนะคะ คน เสร็จแล้ว
แม่
จ๋า
เห็นฟ้าใสอ่ะ
แม่เขาแต่งขึ้นเลย ขึ้น ย่ากำลังถ่าย ดีเข้าถึงกระเป๋าไปแล้วย่าก็ถือน้ำขึ้นมา
อันนี้ยังถ่ายคลิปยังไม่เสร็จเลยคลิปมันยาวมาก โอเคนะคะทุกคน
ไอ้ที่ตอนนั้นไอ้ไปฉีดยาอะไรนะไข้หวัดอะไรไข้หวัดใหญ่เหรอ
มั้ง
แล้วเราจะเป็นไข้หวัดใหญ่ได้ไง
ไม่รู้หมอว่างั้น
ไข้หวัดเฉยๆมั้ง
อืม
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ใส่เข้าห้องเปิดแอร์เลยลูก
โอเคค่ะ ย่าปิดประตูให้ด้วยนะ
หนูไปเปิดแอร์ก่อนเลยให้มันระบายอากาศให้แอร์ออกมาเดี๋ยวย่าไปปิด เปิดไปเลย ปิดประตู แบนมือไว้แล้วกัน ให้มันได้อากาศอย่างนี้ เป็นกัน
โอเคนะคะทุกคน ก็จะเสร็จแล้วเนี่ยเหลือที่ผนัง เย้ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะทุกคนเราก็จะแต่งให้เป็นห้องน้ำนะคะ หัวใจเต้นตึกตักตึกตักอะเหนื่อย นี่นะคะทุกคนวางไป ให้มันที่แขวนของหรือเปล่า ก็จะมีบาสบอมให้นะคะ ทุกคน ย่า
ทีนี้ป้าใสอยากกินแตงโมผสมกับเด็กเอาผลมาด้วยโอ้โหหมดที่ห้าผสมเลยนะถ้าไม่ดูเหรอไม่ไปดูทำไมมันอุบัติเหตุกลัวลวกมันอ่ะแกร้อนอ่ะ เออไม่ได้ ดูก็นั่น อุบัติเหตุนะ อันนี้ไม่ดูไม่ดู แต่มันเหนียว กลัวน้ำร้อนจะลวกมันเข้าใจป่ะล่ะ
ตอนนี้หาชีชื่อแบบนี้ไม่เจอนะน่าจะ อีกฝั่ง หาตั้งนาน
บอกว่าใส่ทายามือยังลูกนะลืม มาเร็ว นอนไม่หลับ ค่ะ ไม่ช้าลูกมาไม่นั่งไม่ลงแล้วเหนื่อย
ดูดูดู ยึดต่อ
นี่ก็ตามไม่อยู่ไหน มาเลิก มา ไปนั่งดูที่ได้ เป็นอย่างเงี้ย ตอนนั้นมัน5,000เนี่ย
การสร้างบ้านมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม วีละไฟ
ก็จัดไป6อันนะคะ ตอนนี้คือรกมากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะ เราก็จะจัดให้เป็นห้องครัวค่ะ อุ้ย
อุ้ย
ล้ม
มันคืออะไร
มาค่ะ อย่างแรกนะคะจัดไปค่ะ ตู้เย็น สองตัวมาประชิดกัน
ตู้เย็นตู้แมว
อันนี้ก็จะเป็นของเด็กนะคะ 3 ตัว ใส่ผักผลไม้ตรงนี้ไปนะคะทุกคน แล้วเราจะข้ามไปตอนเสร็จเลยนะคะทุกคน โอเคเราทำมาได้ เดี๋ยวมี part ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว เยอะเกิน